นี่นะคะลูก วันนี้ทรงผมมามีใหม่ ก็ หาอะไรกิน สำหรับวันหยุด ก็ไม่ ไลฟ์เยอะนะ เพราะว่า ทรงผมใหม่แม่ก็ สวยนะคะ นี่ วันนี้ดู อะไรกินที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต ดูว่า ถือตังมา ซื้อแบงค์พันมาเพราะว่า ก็จะดูว่ามีอะไรกินบ้างวันนี้ แต่วันนี้ข้าวไม่กินแล้วนะ ดู โอ้แมคคาเดเมียน่ากินมากทรงผมใหม่ เอาเสื้อ ลายงู หนังงูสวยๆนะ เสื้อสวยมากเลย เป็นหนังงูหลามน่าจะสวย คือว่า แม่จะบอกเล่าถึงประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ที่อันนี้ นี่ใส่พระพิฆเนศเนาะ พระพิฆเนศที่คอเนี่ย สวยนะ สีแดงๆเนี่ยพระพิฆเนศที่คอ คือประสบการณ์ก็คือว่าอะไรไหม ก่อนนั้นตอนนี้นั่งสมาธิ ก็ เห็นนะ คือเดินไปพูดไปเนาะ เดินไปดูดอกไม้ด้วย เราก็ไม่รู้นะ ตอนนั้นตั้งสมาธิแม่ก็ตกใจนะเอ้ย เห็นเป็น ผู้หญิงอะ ผลไม้น่ากินมาก เพราะว่าซื้อผลไม้ตรงมาร์เก็ตเนี่ย เห็นเป็นผู้หญิงเนาะ คือประมาณว่า เขา หัวขาดอะ คือเขา เป็นผู้หญิงหัวขาดอะไม่มีหัวนะ แล้วเขา มายืนให้แม่เห็นนะมายืนให้คุณแม่เห็นแล้วเขาก็บอกว่า เขาโดนฆาตกรรม จริงๆแม่ก็ เราพอไม่กี่วันมาก็เป็นข่าว ว่า มีผู้หญิงอะค่ะโดน รอยแบบว่าตัดชิ้นส่วนอวัยวะร่างกาย ที่แม่น้ำเจ้าพระยา แต่แม่ตกใจนะ แม่ไม่ไลฟ์สดนะ แม่ตกใจ ตกใจว่า เขามาปรากฏกายต่อเราอะ มันเลยเห็นลักษณะบอกว่าเป็นดวงวิญญาณเนาะ ไม่มีหัวค่ะไม่มีหัวเลยค่ะ เห็นแต่ตัวแต่ไม่มีหัว แต่เราได้ยินเสียงแป๊บนึงเขาพูดกับแม่ว่าเขาโดนฆาตกรรม แต่ว่าแม่นั่งสมาธินะ แม่นั่งสมาธิ แม่ก็ขอบอกว่าพูดให้ FC ฟังเนาะ คือแม่เป็นคนนั่งสมาธิไงก็ขอเล่าให้ FC ฟังเป็น ประสบการณ์นะ เนี่ยทรงเขาเป็นอย่างนี้ตรงนี้ คือเป็นประสบการณ์ แม่ก็จะ เปลี่ยนทรงผมไปเรื่อยๆนะคะผ่าน YouTube เพราะแม่เป็นคนที่เบื่อ อายุแม่มากแล้ว ก็เลข4แล้วจะ40อ่ะ ปีนี้39ก็ต้องเปลี่ยนตัวเองละ นะเปลี่ยนตัวเองก็ประมาณนี้แหละค่ะก็วันนี้ใส่ชุดเนี้ย สวยสวยดีนะมันจะเป็นลาย รองเท้าสีแดงหนังตาหลังหมู โอเคเดี๋ยวเราดูอะไรกิน ว่าผลไม้เขาไปดู ผลไม้มันสวยเลยนะมันเป็นดีไซน์ผมที่ว่าเห็นไหมสไลด์ลงมาอย่างเงี้ย สไลด์ลงมาอย่างเงี้ยทรงเขาจะ เพราะว่าเป็นผู้นำแฟชั่นนะอย่าง บียองเซ่ก็ใส่ผมนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์มาแล้วใส่ชุดดำแล้วก็ใส่หมวกของไอตัวของกุชชี่นะ นี่ใส่ของพี่แค่นี้ นะก็เราชอบเสื้อตัวนี้เพราะว่ามันเป็น หนังงูอ่ะ ไอหนังงูหนังงูหลามอ่ะ มันดูแพงแหละ ไม่กลัวหรอก ฮะใส่ให้คนอื่นเขากลัวหนังงูหลาม บาย ก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไร ตัวผลไม้มันก็ไม่แพงไม่รู้จะกินอะไรเพราะว่าถือเงินมา 1,000 1,000 บาทว่า พ่อจะซื้อผลไม้ที่ท็อปเพราะว่ามันถูกดี อยากกินอะไรดีก็จะกินผลไม้ที่บำรุงสุขภาพ มีองุ่นเป็นกล่อง มีแอปเปิ้ล ส้ม อย่างส้มนี่ก็ ไม่แพงเท่าไหร่ โล 129กับ159ซื้อส้มกินดีกว่าไหมเนี่ย สวยเนาะ ส้มสวยมากเลยโล129 บาท หุยแต่ตัวนี้สวยกว่า159ส้ม ตัวนี้สวยกว่า ต้องเรียกช่างเข้ามาอย่างเงี้ยสวยเนาะน่ากินเนี่ย เอานี้ดีกว่าไหว้ ส้มเวลจีน แต่ซื้อไปว่าอันนี้109 บาทไม่แพง ก็เดี๋ยวซื้อส้มแพ็คนึงไป เขาเอาไปไหว้ตรุษจีนให้เป็นสิริมงคลไงแม่เอาไปไหว้อะไร เดี๋ยวขอเลือกดูก่อนว่าจะเอาถุงไหน เขาใส่มาสวยแล้วไหว้ ไอ้เรื่องเหนียวเหนียวไม่เหนียวหรอกเพราะว่า จะซื้ออะไรดีๆซื้ออะไรดีๆจะว่า ความเหนียวไม่มีหรอก เงินของฉันเองอ่ะพันเอาต้น <laughs> สรุปว่าเดี๋ยวเอาส้มดีกว่า ผลไม้เขาเก็บไปแล้ว ข้าวไม่กินแล้ว เพราะว่า ไม่กินแล้วข้าวผลไม้เขาเก็บไปแล้วนี่ โอเคนะคะ คุณแม่ขอขอบคุณมากเดี๋ยวซื้อส้ม เฮ้ยมีลูกชุบด้วยอ่ะ นี่ลูกชุบน่ากิน ไปซื้อลูกชุบกิน เนี่ย เดี๋ยวซื้อเต้าหวยนมสดกินเพราะว่ามันบำรุงสุขภาพ นี่ไง ตู้เขาซื้อไอ้เต้าหวยนมสดกินดีกว่าอย่างเงี้ย30 บาทแล้วมันดีกว่าสุขภาพจะเลือกกินดีๆ ได้เต้าหวยนมสดแล้วก็ได้ส้มกลับบ้านFC ที่จะติดต่อ งานการคุณแม่นะ ก็สามารถโทรมาแม่เป็นคนมั่นใจนะเพราะว่ามันเป็นแฟชั่นไงแล้วก็ ไม่อายใครหรอก เป็นแฟชั่นเราแต่งตัวเป็นเราไม่ต้องอายใครอ่ะมันดูแพงดูแพง โอเค อ๋อนี่เดี๋ยวต้องขออนุญาตวาง สวยค่ะสวยเพราะว่า ทรงผมเนี่ยมันจะเป็นเซแฟชั่นอย่างนี้นะถ้าเราใส่เราต้องมีความมั่นใจนะ เขาก็จะตัดมา เฉียงอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีความมั่นใจ ในการแต่งตัวนะคะเราไม่ต้องอายใครอ่ะ เขาบอกว่าจะเป็นสาวเมืองนอกรองเท้าแม่เด็ก ชุดแม่เป็นอย่างเงี้ยรองเท้าสีแดง <laughs> รองเท้าสีแดง ตัวรองเท้ามันจะสวยนะ บ๊ายบายวันนี้ก็ ขอบคุณนะคะเราให้เห็นเสื้อผ้ากันในการแต่ง <laughs> นี่ให้เห็นเต็มชุดเลยนะ ชุดจะเป็นอย่างนี้ นี่ต้องกางเกงสีดำก็จะเป็นเสื้อลายหนังงูหลามแล้วก็รองเท้านี่รองเท้าสีแดง <laughs> สวย โอเค เดี๋ยวเรา ซื้อนมดีกว่า ซื้อนมกับส้ม ไอ้นี่มันรสอะไรนี่ นมสดมะพร้าวน้ำหอมอันนี้มีประโยชน์มะพร้าวน้ำหอม จัดไป1 แพ็ค ซื้อประจำ อ้ออะไรอีกอะ ตัวนี้เป็นนมสดอะไร เราชอบกินเต้าหู้นมสด ชอบกินเต้าหู้นมสด จัดไป2 แพ็ค <laughs> วันนี้ไปแค่นี้นะคะลูกค่ะลูก love ทุกคน I love you ค่ะจะติดต่องานแม่เบอร์ไหนคะ 094นะ 0942899994 นะคะ 0942899994 เบอร์นี้นะคะ ขอขอบคุณมาก วันนี้เล่าเรื่องปาฏิหาริย์ที่ดวงวิญญาณ ของผู้หญิงหัวขาดมาขอส่วนบุญกุศลจากแม่ แม่ก็ กรวดน้ำยะถาแล้วก็ อุทิศให้เขาไปแล้ว นะคะ อุทิศให้ผู้หญิงไปแล้ว เพราะรู้ว่าดวงวิญญาณเขาคงมาขอบุญกุศลจากเรา เพราะว่าเราเป็นคนที่ถือศีล แล้วก็ปฏิบัติธรรมนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน นะคะ บาย บาย